คุณนะ ว่ามันลงมันมันหลายพันแล้วไป
ดูโอ้ยบ่อยากเว้านาย
เออ
แม่นาถูขาวอ่ะ
จะจังไดจะเว้าอยากไปจักสิจังใดล่ะบ่จักความสิเฮ็ดเลย
ยกไปเล่นบ่ครับ
โอ้ย พอมันล่มมาจังซี่มันเบิดเลยเนาะนี่มันผัดไปจังซั่น มัน
พ่อบอกว่า
อันนี้อันนี้แม่จะใส่จะขับนี่
แต่ที่นี่ไปเห็นต้นยางอันมันหักอยู่หลังบ้านของสันต้นใหญ่
โอ้ยมันหักมันแหง
บ่ครับ ปีที่แล้วก็ถูกบ่
ปีที่แล้วหลังเก่าครับอยู่ผีล่มไปทางนี้หมดเลยครับ
อ๋อครับ
มีที่ยังอีกก็พังหมดแต่ว่าปีนี้ไปแต่หลังคา
ครับ มีข้าวของทรัพย์สินอิหยังเสียหายนอกจากหลังคาบ่
คือประมาณทุ่มกว่าๆเลยครับ ที่มันไหลมากอะประมาณ กำลังพากันเฮ็ดแนวกินนึ่งข้าวบ่ได้สุกซ้ำ
อ๋อครับ
ครับนึ่งข้าวบ่สุกเลยประเด็นมาก็พาลูกกับเมียนอนอยู่ในนี่ครับ
ครับ
ฟ้าฮ้องประมาณสองสามเทื่อนะครับลมมาบักเห็บตกแล้วก็ ยกหลังคาไปเลยครับน้ำ
อ๋อมีลูกเห็บมีลูกเห็บตกด้วย
แม่นครับมีเห็บตกเลย
อ๋อ แล้วก็ลมพัดเอาหลังคาไปเลยบ่ครับ
แม่นครับ พอดีลูกเห็บตกเช้าก็พาลูกใส่ขี่ซาเล้งออกไปพู้นไปอยู่หม้องลานยางครับ
อ๋อ เข้าไปหลบในหมู่บ้านเลย
ครับ
เลย เอาอันอันไหนจะเอา
อันนี้โรง
คอกแพะ
คอกแพะ
เก้านาฬิกาแล้วมันมาเนี่ย น่ะแคมป์คนงานเนี่ยไปถ่ายในเดอแคมป์คนงานฝั่งนู้นก็เปิงเป็นแถบ
อ๋อครับ
แคมป์คนงานก็เป็นแถบถูกรถของเรายังไม่เท่าไหร่นะบ้านไม่เป็นไรอันนี้แต่ครอบแค่ เนี่ยด้านหลังมาดูต้นยางเนี่ยพี่กายเนี่ยมันยังไม่แรงเท่านี้เนาะพี่กายมันไม่แรงเท่านี้
อาดลงมาหมดเลย นี่
แคมป์คนงานหนุนไปดูแคมป์คนงานหนุนเขามีที่อยู่ไหม
เสียหลักก็สิเอาดินเขาเพราะนั้นเขาบ่ทันนั่น
ดินเขา
ครับ
ดินไม่ทันได้เข้า
ในเขาเลย
ของเรายังว่าบ้านไม่เป็นไรรถไม่เป็นไรของคนงานฝั่งนู้นนะครับเหมือนกันแหละเนาะก็ใช้ชีวิตเหมือนกันกับเราเนาะ นั่นก็ของเขาเลย